สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเทนต์ใหม่อีกหนึ่งคอนเทนต์ของ Krispy Car นะครับนั่นก็คือคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเมนูซิ่งนั่นเองนะครับ ก็สำหรับที่มาที่ไปของคำว่าเมนูซิ่งเนี่ยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเราออกจากบ้านกันได้อย่างยากลำบาก แล้วก็ทำให้เราหาเงินกันได้อย่างยากลำบากนะครับ แล้วไหนสายซิ่งอย่างเราเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าน้ำมัน เรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เรื่องการเปลี่ยนล้อแม็ก การเปลี่ยนยาง การจูนเครื่อง การเปลี่ยนเบาะอะไรต่างๆ นานามากมายที่ต้องใช้ตังค์นะครับ ช่วงนี้เราเลยต้องประหยัดกันสักหน่อย ดังนั้นเอง วัตถุประสงค์ของคอนเทนต์นี้เนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะมาแนะนำเมนูราคาประหยัดกันนั่นเองนะครับ โดยเมนูแรกที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูที่มีชื่อว่าข้าวผัดไส้กรอกซิ่งนั่นเองนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าข้าวผัดไส้กรอกเหรอ ไส้กรอกมันจะประหยัดยังไงนะ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ทุกคนได้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนนะครับ เราก็จะมาแนะนำถึงวัตถุดิบที่เราต้องใช้กันในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าก็จะมีน้ำมันที่เราได้ใส่ไปเมื่อตะกี้นะครับ แล้วก็จะมีไส้กรอก มีข้าวเปล่า มีกระเทียมซอย มีหอมซอย มีไข่ดิบ แล้วก็มีสิ่งที่เพิ่มความซิ่งนั่นก็คือซอสพี่ต๊อดของเรานั่นเองนะครับ โดยที่ราคาของวัตถุดิบวันนี้นะครับ ข้าวเปล่าก็อยู่ในราคาประมาณ 15 บาท ไข่ก็ประมาณใบละ 5 บาท ผักและกระเทียมเนี่ยอยู่ประมาณอย่างละ 2 บาทนะครับ ระหว่างนี้ผมขอเจียวกระเทียมไปพลางๆนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ส่วนสิ่งที่ผมจะมาเฉลยทุกคนฟังเนี่ยก็คือไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกเนี่ย ในราคาวันนี้ เป็นราคาแค่0 บาทเท่านั้นนะครับ ถามว่าเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะว่าบังเอิญว่าผมได้ไปเจอไส้กรอกเนี้ยในตู้เย็นนะครับ แล้วผมก็ถามคุณแม่ว่าไส้กรอกเนี้ยคืออะไรมันเสียแล้วนะ คุณแม่ผมบอกว่า เออ แม่ลืมไปเลย ช่วยเอาไปใช้หน่อยสิเสียดายของ ก็ นั่นแหละครับผมด้วยความที่มันหมดอายุไปได้ไม่นานนะครับ ผมก็เลยจัดการมาใช้ซะเลยสำหรับเมนูในวันนี้นะครับ ก็นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้ไส้กรอกมาฟรีกันในวันนี้นะครับ นั่นทำให้เมนูที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะครับ มีราคาเพียงแค่ 24 บาทเท่านั้นเอง แล้วด้วยปริมาณนะอาจจะแบ่งกินได้ถึง 2 มื้อ ก็ตีซะว่ามื้อละแค่ 12 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้แนะนำวัตถุดิบกันไปได้สักพักนะครับ ตอนนี้กระเทียมเราก็เริ่มเหลืองหอมกันแล้วนะครับ ก็วิธีดูง่ายๆนะครับ ก็พอให้กระเทียมเป็นสีเหลืองทอง แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆขึ้นมานะครับ ระวังอย่าเจียวนานเกินไปนะครับ เพราะอาจจะทำให้กระเทียมไหม้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ากระเทียมมันไหม้เนี่ย มันจะขมแล้วมันก็จะไม่อร่อยนะครับ โอเคครับ ดูแล้วน่าจะได้ที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่ไส้กรอกกันเลยดีกว่าครับ โอเค พร้อมแล้วที่จะเอาไส้กรอกลง 3 2 1 เย้ เรียบร้อยครับไส้กรอกลงมาเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับสำหรับการทอดไส้กรอกเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะครับถามว่าความชอบแต่ละท่านจะมียังไงบ้างก็ถ้านึกไม่ออกเนี่ย ก็ลองนึกถึงไส้กรอกทอดตามรถเข็นดูนะครับว่า บางท่านอาจจะชอบไส้กรอกที่เป็นแบบ ไม่เกรียมมากพอสุกๆก็พอแต่บางคนอาจจะชอบไส้กรอกที่กรอบๆเกรียมๆหอมๆหน่อยก็อาจจะต้องทอดให้นานหน่อยนะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยชอบแบบเกรียมๆหอมๆนะครับก็จะขออนุญาตทิ้งไส้กรอกไว้นานสักนิดหนึ่งนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับอันนี้เป็นการแนะนำนะครับสำหรับใครที่เจอไส้กรอกหมดอายุแบบผมเนี่ย ก็สมมตินะว่าหมดอายุอะไม่เกิน1สัปดาห์นะไม่ใช่หมดอายุเป็นปีนะ ก็เวลาที่เราหยิบออกมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นเมือกๆนิดหน่อยนะครับเราสามารถที่จะนำมาล้างน้ำล้างเมือกออกแล้วก็มาหั่นใช้งานได้ต่อนะครับยังกินได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคตอนนี้ไส้กรอกก็เริ่มเข้าที่แล้วนะครับไส้กรอกน่ากินมากเลยอยากกินไส้กรอกทอดแล้วตอนนี้ เรามาเตรียมข้าวใส่กันได้เลยนะครับ โอเค พร้อมแล้วลุย เรียบร้อยนะครับใส่ข้าวไปเรียบร้อยแล้วก็จากนี้ก็คือเป็นการคลุกข้าวให้เข้ากันให้ทั่วๆทั้งหมดนะครับก็สำหรับอันไหนที่ข้าวยังเป็นก้อนอยู่ก็พยายาม เรียกว่าอะไรอ่ะพยายามตัดพยายามบี้ให้เขาแตกมากที่สุดนะครับจะได้เข้ากัน ทุกส่วนนะครับ แล้วเราก็คลุกผัดไปเรื่อยๆนะครับจนให้ข้าวไส้กรอกแล้วก็ทุกๆอย่างรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราได้ผัดมาสักพักนะครับเราก็เห็นว่าข้าวกับไส้กรอกได้รวมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้เตรียมตัวในการใส่เครื่องปรุงได้เลยครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องรสชาติเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละท่านเลยนะครับว่าจะปรุงกันยังไงของเราเป็นเพียงแค่การแนะนำแนะแนววิธีการทำอาหารราคาประหยัดเท่านั้นเองนะครับก็ สำหรับความอร่อยหรือว่าความพึงพอใจรสชาตินี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเลยครับตามสะดวกเลยครับผม สำหรับอย่างแรกที่เราจะใส่ก็เป็นซอสหอยนางรมนะครับเพื่อจะได้เพิ่มความมันความนัวในข้าวผัดของเราสักหน่อยนะครับ เหยาะไปเลยตามความสะดวกของแต่ละท่านนะครับระวังอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มเอานะครับค่อยๆใส่นะครับ โอเคครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นซอสปรุง ฝาเขียว ตาภูเขาทองนั่นเองนะครับก็ผมอาจจะเหยาะลำบากนิดนึงเพราะว่าซอสใกล้จะหมดแล้วตอนนี้ โอเคใส่ไปให้สักประมาณนึงนะค่อยๆชิมค่อยๆปรุงเพื่อความเซฟนะครับเดี๋ยวเค็มเกินไปแล้วจะแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้ซอสเข้ากับข้าวทุกส่วนนะครับ คลุกไปเรื่อยๆจนสีของข้าวเนี่ยเริ่มเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสีเดียวกันเริ่มที่จะเป็นสีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะครับ โอเคหลังจากผัดไปได้สักพักนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าข้าวจะเริ่มเป็นเฉดสีขาวอมน้ำตาลทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเราจะมาเพิ่มความซิ่งให้กับข้าวผัดมื้อนี้ของเราสักหน่อยนะครับ โดยการที่ ใส่ซอสซิ่งของพี่ต๊อดกันนั่นเองนะครับซอสนี้ก็จะมี ให้ความรู้สึกเผ็ดๆนิดนึงนะครับนัวๆอร่อยๆร้อนๆสักหน่อยนะครับโอเคใส่ไปพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะมากเอาพอให้ได้กลิ่นหอมๆนะครับแล้วก็ผัดให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ผัดทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เตรียมที่จะใส่ไข่กันได้แล้วนะครับโอเค พร้อมแล้วก็ไปหยิบไข่กันมาเลยครับนี่ใส่ลงไปเลย ก็ ใส่แล้วเนี่ยระวังนะครับต้องรีบคลุกนะครับระวังอย่าให้ไข่สุกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เข้าเนื้อนะครับ เคคลุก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 กวนๆไปเลยครับให้ไข่แตกละเอียดไปเลย ครับผมให้ไข่อยู่ทุกอนูของข้าวไปเลยนะครับ หลังจากที่เราผัดไปได้สักพักและเห็นว่าไข่เริ่มสุกทั่วนะครับก็ได้เวลาที่จะใส่สิ่งสุดท้ายในการผัดกันแล้วนะครับ โอเคเรามาเตรียมใส่สิ่งสุดท้ายกันเลยนะครับนั่นก็คือ ตันตานต้นหอมนั่นเองใส่ไปเลยครับที่เราซอยไว้แต่ว่า อย่าเพิ่งใส่หมดนะครับเพราะว่าเราจะไว้ใส่ปิดท้ายด้วยอีกทีหนึ่งใส่พอประมาณสักครึ่งหนึ่งที่เราซอยไว้ก็พอแล้วก็มาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับจะได้มีกลิ่นหอมๆของต้นหอมในข้าวด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปโรยตอนจบอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวกลิ่นมันจะไม่นัวนะครับแล้วก็สีจะไปไม่ทั่วถึงนะครับเนี่ยพอใส่ปุ๊บเนี่ยมีเขียวๆหน่อยดูน่ากินขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหม แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเริ่มมีกลิ่นต้นหอมขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราได้กลิ่นต้นหอมอ่อนๆนะครับแล้วก็ปิดไฟกันได้เลยนะครับอย่าทิ้งไว้นานเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวต้นหอมจะเหี่ยวจนเกินไปนะครับผมโอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจเตรียมจานมาใส่กันได้เลยครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้นะครับเราจะต้นหอมส่วนที่เหลือเนี่ยมาโรยปิดท้ายกันนะครับ พร้อมแล้วโรยกันเลยครับ โรยให้หมดโรยให้หมดโรยให้หมด มีอะไรใส่ไปให้หมด โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคอนเทนต์เมนูซิ่งในวันนี้สำหรับข้าวผัดไส้กรอกซิ่งในวันนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับยังไงเนี่ยวันนี้ผมคงต้องขอตัวไปกินข้าวผัดไส้กรอกซิ่งก่อนแล้วนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ